โอเค ก็กลับมาอยู่กันใน Revolution กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับเป็น สอนเล่นกัน ให้มือใหม่นะครับ ก็คือถ้าดูคลิปนี้จบก็จะเล่นเป็นเลยนะครับ ก็ผมก็ทำไปหลายๆอย่างแล้วก็คือเกือบส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีวิวมันก็ บอกอัปเดตอะไรต่างๆนะครับแต่คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า สอนเล่นแบบ จบในคลิปเดียวเลยนะครับ จะพยายามไม่ให้เกิน 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยตอนเราเข้าเกมมาให้เราเลือกสล็อตเลยนะครับ แล้วก็ ใส่โค้ดกันก่อนครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าโค้ดเนี่ยมันต้องเวลเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องใช้เวลนิดนึงเนี่ยก็ไปฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกลับมาใส่โค้ดเนาะ ก็จะมี โค้ด ใน Discord นะครับ ก็คือเรา เข้าไปดูในนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ก็จะได้ เอามา สุ่มตระกูลนะครับ ก็คือกดไปที่ customize ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะแต่งตัวอะไรให้ต่างๆเรียบร้อยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยาก แต่งชุดแบบว่า ข้างบนชุดหนึ่งข้างล่างอีกชุดหนึ่งก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็คือมันจะ combo กันได้เนาะ โอเค เดี๋ยวไฮไลท์หลักๆเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ตระกูลเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ระดับที่พอใช้ได้นะครับ ก็ ที่พอแบบว่าเอาไปเล่นได้แล้วก็คือ Epic เนาะ แล้วก็Legendary นะครับ แล้วก็เป็น Mythical แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรออัปเดตตระกูล อะไรเฮอร์ลอสไอตระกูลไททันคอนสงครามก็รออัปเดตได้นะครับ แต่อันนั้นก็ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะ ก็ตระกูลปิดดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครดวงถึงเนี่ยก็อาจจะได้ตระกูล Legend หรือมันก็ฟิตไปเลยนะครับ <coughs> โอเคขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่า เรามี spin เยอะจำนวนหนึ่งเนี่ยค่อยมาสุ่มทีเดียวก็ได้นะครับ อันนี้จะสามารถฝากตระกูลได้ด้วยนะครับ ก็คือกดไปที่ deposit ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมี เคยฝากไว้แล้วก็มาสลับตรงนี้ได้นะครับสลับแบบนี้เนาะ นะครับ แล้วก็กดสุ่มไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี game pass เนี่ยมันก็จะใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งครับกว่าจะออกแต่ละ roll เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครมี skip เนี่ยก็ จะสามารถข้ามได้เลยนะครับ ตระกูลที่ผมเริ่มแรกสำหรับแนะนำสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นตระกูลโซอี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีเซรุ่มเนาะก็ยังไม่จำเป็นที่จะแปลงร่างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครดวงดีเลยไปก่อนนั้นนะก็จะได้แอคคามันมาเล่นแทนครับแอคคามันเนี่ย ก็จะ ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ ผู้เล่นที่ไม่อยากแปลงร่างเป็นไททันนะครับ โอเค เดี๋ยวสุ่มตระกูลจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ก็สุ่มตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปดูกันที่ เกมหลักกันดีกว่านะครับ โอเค ตอนเราเข้าเกมมานะครับ มันก็จะอยู่ในล็อบบี้แบบนี้เนาะหรือไม่ก็ มาเป็นสามมิติแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยกด Tab ไปเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเอาไว้เดินเล่นเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดเรากด Tab เนี่ยมันจะ กดอะไรสะดวกกว่านะครับ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ยังไงให้ทุกคนเนี่ยไปเริ่มลองเล่นกันก่อนแล้วก็คือให้เราเนี่ยกดไปที่ mission อันนี้นะครับ ก็ ด่านไอ้พวกชิคกันชิน่าทอสแจ๊สฟอเรสเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแล้วก็อุกาด้วยเนาะมันเสียเวลานานครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเริ่มจาก Outskirt ก่อนนะเพราะว่ามัน เล่นง่ายกว่านะครับ หรือไปก็ไปฆ่าแถว60 เมตรก็ได้นะครับ ก็คือในส่วนของ store แล้วแต่อันนี้ผมไม่แนะนำให้เริ่มในช่วงแรกเลยนะครับ ผมแนะนำให้ไปเริ่มในช่วงของ rank B ดีกว่าครับเพราะว่ามันจะได้ไวแล้วก็ damage ถึงแล้วนะครับ โอเค เพราะว่าโอกาสหลังๆเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ของดีกว่าด้วยนะครับ หรือลอง Outskirt ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจนกว่าจะจุตินะครับ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆเนาะ พอเราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินนะครับ ซึ่งเงินเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไรก็เอาไปใช้ในการอัพ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ จะมีในส่วนของอัปเกรดแล้วก็ skill นะครับหลักๆที่จะต้องใช้เงินเนาะแล้วก็artifact อันนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคอัปเกรดเนี่ยอุปกรณ์แนะนำให้อัพ ให้หมดนะครับพยายามอัพให้หมดเนาะ เหลืออะไรก็อัพอันนั้นนะครับ แล้วก็ skill จะมีอยู่3 4ส่วนนะครับ4ส่วน ส่วนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของperk ตระกูลที่เราสุ่มได้นะครับ ก็คือ มันจะเป็น skill ของตระกูลที่เราสุ่มได้เนาะก็จะขึ้นอยู่ข้างบนอันนี้นะครับ มันจะมีอะไรบ้างก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละตระกูลก็ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นตระกูลปิดเนาะก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับการแปลงร่างนะครับ ก็คือต้องใช้เซรุ่มกันก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดว่า เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค อย่างต่อมาก็คือจะเป็นสายหลักๆนะจะมีอยู่3สาย สายสุด support นะครับ ตรงกลาง damage ขวาก็คือถึก จำง่ายๆแค่นี้พอนะครับ support แนะนำอัพให้แค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการล็อกคอไททันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นแรกๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามัน จะเล็งยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอัพอันนี้ปุ๊บ แล้วเราไปมาเปิดที่ อันที่2อันนี้นะครับ แล้วเราเลือกไปที่ Hook Assist เนี่ย มันจะล็อกคอให้นะครับ ก็คือมันจะเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก ให้มีตัวช่วยเนี่ยก็ ปิดก็ได้นะ เอ้ย ไม่ใช่ Hook Assist ขอโทษทีครับจะเป็น Nape Assist เนาะ อันนี้มันจะล็อกคอนะครับ อันนี้มันจะแค่บอกว่ามันจะยิงสลิงไปทางไหนเฉยๆแต่อันนี้จะล็อกคอให้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเล่นโทรศัพท์ก็มันก็มีให้อัตโนมัตินะไม่ต้องห่วง อย่างต่อมาก็ skill นะครับ แล้วก็ อัพ สาย damage มาตรงเรื่อยๆเลยนะครับ ให้มาอัพทางซ้ายนะ เพราะมันจะเพิ่ม damage นะครับที่อย่าเพิ่งไปสนใจมันครับ มันไม่ดีเท่าไหร่ โอเค ขวาก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับ หลักๆเนี่ยให้เราเอาเล่นง่ายไว้ก่อน เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะ พึ่ง skill เป็นหลักนะครับ หรือแล้วก็ perk เนาะ ซึ่ง perk จะหาได้จากการลงภารกิจ จบทุกตานะ มันจะมีโอกาส มันจะสุ่มระดับออกมานะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ถ้าเกิดว่ามีนะก็ให้มาใส่ได้ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่ายิ่งใส่ไว้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ ยิ่งระดับดีก็จะดีตามเนาะ แล้วก็ดูได้ว่ามันเพิ่มอะไรนะครับ หลักๆที่ผมอยากให้หาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ มันจะมี offense เนาะ ก็จะมี เพิ่ม damage นะครับ หรือ support ครับ support ก็จะเป็น Six Sense อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นไททัน ทั้ง map เลยนะครับ โอเค อันนี้เพิ่ม แก๊ส 2% ทุกครั้งที่ฆ่า1ตัวนะครับ อันนี้ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแก๊สบ่อยๆนะครับ บางทีเราเผลอใช้แก๊สหมด หรือโดนกระทืบแก๊สหมดก็ตายนะครับ kill streak ก็หายเนาะ แล้วมันจะส่งผลในเรื่องของในการฟาร์ม gem ในอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่ายิ่งเราฆ่าไททันเยอะ แล้วก็เก็บ streak เยอะๆเนี่ย เราจะได้ gem เยอะขึ้นนะครับ แต่สูงสุดเนี่ยมันจะได้ประมาณ100นิดๆสำหรับคนที่ยังไม่จุตินะครับ โอเค ในเรื่อง perk ก็มีแค่นี้เนาะ แล้วก็เราสามารถอัพได้ด้วยนะครับ ยิ่งอัพก็ยิ่ง stat ก็ยิ่งดีตามนะครับ แบบนี้เนาะ stat ก็จะเพิ่มนะครับ โอเค ช่างมัน โอเค พอเราไอ้นี่มาสักแป๊บนึง เล่นไปสักแป๊บนึงอ่ะ ให้เราเล่นไปจนถึง เวล100นะครับ ให้เราเนี่ยฟาร์มจนจุติไปเลยนะครับ พอเราจุติเนี่ย เดี๋ยว ผมทำคลิปจุติไว้ให้แล้วนะครับ ลองกลับไปดูได้หรือดูคลิปนี้ทีเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้สั้นๆเนาะ ก็คือให้เราเนี่ย ใช้คัมภีร์จุติที่หาได้จากการลง mission หรือซื้อตรงนี้เอานะครับ แล้วก็ใช้นะครับ มันจะเป็นขึ้น cutscene แบบเป็นแบบว่าเอเลน ไม่ใช่เอเลน ไอร้านมาจับมือเราครับ ให้เราเนี่ยเลือกในส่วนของ โชคมาครับ แล้วมันก็จะรีเวล รีเงินเรานะครับ แต่ว่าเงินอ่ะมันจะแปลเปลี่ยนเป็น gem นะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ มันจะแบบเป็น gem เนาะ แล้วให้เราเนี่ยไปซื้อน้ำยาอะไรก็ได้มาใช้นะครับ จะเงินจะ XP หรือจะคูณ2หลักก็ได้นะครับ พอเราจุติหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะ มีหอกสายฟ้าเพิ่มเข้ามานะครับ แต่อันนี้เราจะต้องทำ quest ก่อน ก็คือให้เราเนี่ยกลับไปฟาเวลเหมือนเดิมนะครับ กลับไปฟาเวลจะเอา skirt หรือ loading dock อะไรก็ได้ แล้วแต่ คนดูนะครับ แล้วก็ให้อัพมาจน เล่นระดับ Avalanche ได้นะครับ หลังจากนั้น ให้เราไปทำหอกสายฟ้านะครับ พอทำหอกสายฟ้าเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของ หอกสายฟ้ามาใช้นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนอ่ะก็จะเปลี่ยนจาก ตรงนี้เป็นตรงนี้นะครับ skill ก็จะเปลี่ยนตามนะครับแต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนที่เราอัพนะครับ ก็คือมันจะอยู่เหมือนเดิมแต่แค่ว่าเปลี่ยน skill แค่นั้นนะครับ โอเค พอเราได้หอกสายฟ้ามาแล้วนะให้เราเนี่ยไปลง raid นะครับ raid น่ะก็แล้วแต่ทุกคนว่าอยากลง raid อะไรนะครับ อยู่ที่ความชอบเนาะหรือถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำเอเลนครับเพราะมันลงง่ายนะครับ ลงง่ายสบายใจนะครับ ลงกับคนอื่นก็ได้เนาะ แล้วก็พอเราฆ่าเอเลนเสร็จเนี่ยต้องทำ damage อย่างน้อย 5%นะครับ ถ้าไม่ถึงเราจะไม่สามารถเปิดกล่องอะไรได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำถึงก็จะสามารถเปิดกล่องได้นะจะมีกล่องฟรี แล้วก็อีกกล่องหนึ่งที่จะต้องใช้กุญแจนะครับ ซึ่งกล่องกุญแจเนี่ยจะเป็นกล่อง Emperor อันนี้อัตรา drop เนี่ยมันจะคูณ 2 จากกล่องฟรีนะครับ เปรียบเทียบได้เลยนะครับ โอเค ซึ่งวิธีการหากุญแจเนี่ยจะมีอยู่ 3 วิธีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น daily quest ครับ ก็คือ quest ประจำวันนะครับ ก็ มาลงอันนี้ก็จะได้วันละ3ดอกนะครับ โอเค หรือแล้วก็ลงquest รายสัปดาห์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเราสามารถซื้อได้ ซื้อได้ไหมใช่ซื้อได้นะครับดอกละ3,000ซึ่งผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่ามันจะเปลือง gem นะครับ โอเค แล้วก็ไอ้สามอันเนี้ยไม่ต้องไปซื้อนะครับ อันนี้ก็ถ้าอยาก ได้ อะไรอะ passive skill ดีๆ ที่จุติก็ซื้อมาได้นะครับ โอเค อ่าฮะพอเรา ลง raid แล้วเนี่ยให้เราฟาร์มหาเซรุ่มนะครับเซรุ่มไททันเนาะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากแปลงก็ช่างมันครับ ให้เราเนี่ย ลงหาในส่วนของ artifact นะครับ artifact เนี่ยพวกนี้จะเป็นของสวมใส่นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นั่นเอง นะครับ อันนี้ยิ่งระดับดีก็ยิ่ง passive stat ที่เราหาเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ ก็คือ ถ้า legend อะ โอกาสมันจะแบบว่า passive stat มันจะน้อยกว่า พวก mythical อันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งแต่ละ stat มันก็จะเพิ่ม Buff ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูเนาะยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงก็คือติดลบนะครับ ให้เรารีบเปลี่ยนให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะลบ stat เรา ซึ่งเราจะทำไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เราสามารถล็อกได้ด้วยนะครับ ก็คือแต่ว่าเงินอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเท่านึงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ อย่างต่อมา โอเคมีโอเคพูดไปแล้ว แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ achievement อันนี้ ถ้าเราทำเสร็จอ่ะมันจะเป็นขึ้นแบบว่าเป็น กรอบข้างบนครับ ให้เราเนี่ย มาดูที่ achievement ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูว่าเราปลดอะไรไปบ้างนะครับ มันจะได้ gem ด้วยเนาะ ก็จะได้ gem เยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำครบแล้วเนี่ยจะสามารถทำตระกูลชิกิได้นะครับ ก็สำเร็จ 64 achievement นะครับ ก็ถึงจะได้ตระกูลชิกิเนาะก็ไปดูช่องอื่นเอาก็ได้นะครับสำหรับวิธีทำนะครับ เพราะว่าช่องอื่นก็ หลายๆคนก็มีแล้วนะครับ โอเค เซรุ่มหลายคนงงว่าใช้แล้วหายเลยไหมก็ไม่หายนะมันจะอยู่กับเราตลอดเนาะนอกจากว่าเราจะไปเปลี่ยนนะครับ พอเรามีไททันแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนมาดูที่ Attack Mastery ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น skill สามารถเพิ่มเวลได้โดยการใช้ ตัวนั้นบ่อยๆนะครับ โอเคโหมด Berserk อันนี้สำหรับตระกูลเยเกอร์หรือไม่ก็ ตระกูลฟิตนะครับ อ่ะ Resonance อันนี้เราจะไม่ที่จะต้องใช้ Attack Shard นะครับ ซึ่ง Attack Shard Titan Shard เนี่ยจะหาได้จากการที่ว่าลง raid นั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไททันเกาะก็ไปลง อยากได้ไททันเกาะไปลงไททันเกาะเนาะจะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนวิธีหา gem เนี่ยจะมีอยู่หลักๆ 3-4 วิธีนะครับ ก็คือลง mission ค่าให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มันจะได้ตามจำนวน จุตินะครับ ยิ่งจุติเยอะก็ยิ่งได้ gem เยอะนะครับ โอเค แล้วก็ขายของขาย skin นะครับ ขาย skin โดยการกด อันที่ซ้ำนะครับ ผมแนะนำให้ขายอันที่เราไม่ใช้นะ แนะนำให้ขายอันที่ซ้ำดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่เสียดายมากนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับ อย่างอันนี้ก็ขายไปอันนี้ก็ได้ 1,000 gem นะครับ ก็ได้มา 1,000 gem ง่ายๆนะครับ ส่วนปีกอันนี้ก็ หาไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าอยากหาก็ต้องรอกล่องหน้าเนาะ อย่างต่อมาก็คือ Battle Pass อันนี้จะตาม season นะครับ แต่อันนี้มันหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีมาเล่นตอนที่มันมีอันใหม่แล้วแนะนำให้รีบซื้อนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มยังไงก็คุ้มนะครับ ใช้ gem ในการซื้อเนาะ ไม่เสีย Robux นะครับ โอเค หลักๆก็น่าจะหมดแล้วนะ ผมคิดว่า น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ survey เนี่ยจะบวก เวลกับเงิน 10%ครับ ก็คือให้เราเนี่ยไปหาใน Discord เซิร์ฟ Discord หลักก็ได้นะที่มันลงเน็ตกัน แล้วเราก็ไปสร้าง mission ในนั้นแล้วก็เล่นเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจพวกมันเนาะแล้วก็จะได้ boost เงิน ขึ้นมา 10% ฟรีๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้วิธีนั้นในการ ฟาร์มเวลนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไวกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำยาแนะนำให้ใช้นะครับ ถ้ามีเนาะ อันนี้แนะนำคูณ2เนี่ยให้ใช้ตอนลง raid นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีในเรื่องของquest ที่ว่ามันจะเพิ่ม โชคด้วยนะครับ ก็คือในการ ลงเล่นนะครับ ก็คืออันนี้ให้เราอยู่ในแบบนานๆครับ ก็คือยิ่งเล่นนานเท่าไหร่ ยิ่งอยู่ในแบบนานเท่าไหร่เป็นก็จะ เพิ่มโชคถาวรนะอันนี้เป็นโชคถาวรนะไม่มีเวลาจำกัดนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มโชคตามนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ปลดปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้เลย นะครับของผมเนี่ยตอนนี้ถ้าใช้ยาก็จะอยู่ที่คูณ3นะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้ ของดีกว่าเขาเยอะกว่าเดิม3เท่านะครับ หรืออ๋ออันนี้มันรวมถึงในการสุ่มตระกูลด้วยครับโอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะถ้าใครมีคำถามก็ลองคอมเมนต์ดูมาได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่รู้ก็จะไม่ตอบหรือกดใจให้เฉยๆนะครับโอเค ก็จะมีประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรตกบกพร่องแล้วนะครับอ๋อเราสามารถเปลี่ยนตระกูลได้ตรงนี้นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องไปหน้า customize ใหม่เนาะ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ กล่องอันนี้แนะนำให้เปิดตอนที่ว่าเราไม่มีอะไรจะหาแล้วนะครับ โอเค อัปเดตต่อไปแอนนี่มานะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เนาะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปละ